สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ครั้งนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดการเงินจากหนังสือดังเลย พ่อรวยสอนลูก แต่ว่าเอ่อเราจะมาโฟกัสกันที่การปรับใช้ให้เข้ากับสังคมวัฒนธรรมไทยๆเรานี้แหละครับ คือเรามีข้อมูลวิเคราะห์มาด้วยนะ ว่าจะสื่อสารเรื่องเงินเงินทองทองยังไง ให้มัน work กับคนไทยจริง ๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเอ่อแก่นของหนังสือเรื่องการเปรียบเทียบพ่อรวยกับพ่อจนเนี่ย มันเป็นวิธีเล่าเรื่องที่แบบทรงพลังมากอยู่แล้ว แต่ความท้าทายคือไอ้หลักการพวกนั้น พอมาเจอความเป็นจริงของบ้านเรา มันจะเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องเอ่อค่านิยมหรือโอกาสต่างๆ
ใช่เลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญที่หนังสือเขาเน้นย้ำเลยก็คือ เปลี่ยนจากการทำงานเพื่อเงิน ไปการให้เงินทำงานแทนเรา ใช่ไหมครับ ผ่านการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ แต่ข้อมูลเกี่ยวกับคนไทยในเรื่องนี้มันมีมุมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือข้อมูลมันชี้ว่าคนไทยเราเนี่ยออมเก่งนะ ตั้ง แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โห เกือบหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นการออมในรูปเงินสด หรือบัญชีออมทรัพย์ที่เอ่อผลตอบแทนมันน้อยมาก คนที่ลงทุนจริง ๆ จังๆเนี่ยมีน้อยมากแค่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์เอง
โหน้อยจัง
ค่ะ แล้วแถมยังมีปัญหาเรื่องแบบโดนหลอกลงทุนที่สัญญาผลตอบแทนเร็วๆ หรือบางทีก็ต้องไปพึ่งเอ่อเงินกู้นอกระบบกันอยู่เลย มันก็สะท้อนว่าเรายังยังขาดความเข้าใจเรื่องการลงทุนที่มันยั่งยืนจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แล้วไอ้นิยามสินทรัพย์กับหนี้สินที่เขาว่า เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ สินทรัพย์คือสิ่งที่ใส่เงินเข้ากระเป๋าเรา หนี้สินคือสิ่งที่ดึงเงินออกไป อันนี้ก็น่าคิดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องบ้านที่เรามักจะคิดว่าเป็นสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ แต่ถ้ามีแต่จ่ายจ่ายจ่ายไม่ได้สร้างรายรับเลย มันก็
มันก็กลายเป็นหนี้สินตามนิยามนี้ได้เลยค่ะ ใช่ ซึ่งประเด็นนี้มันกระทบกับบริบทไทยมาก ๆ เลย เพราะบางทีการตัดสินใจซื้อของใหญ่ ๆ เนี่ย มันไปผูกกับเรื่องหน้าตาในสังคมไงคะ
อ๋อ ครับครับ
เช่น ซื้อรถแพง ๆ ซื้อทองเยอะ ๆ อาจจะกู้มาด้วยซ้ำอ่ะเพื่อให้ดูดี แต่ถ้าวัดตามหลักพ่อรวยแล้ว ของพวกนั้นถ้ามันมีแต่รายจ่าย มันก็คือหนี้สินดีๆ นี่เองที่แบบค่อยๆ กัดกินความมั่งคั่งจริง ๆ ของเราไป
ฟังดูแล้วการจะสื่อสารเรื่องพวกนี้ให้คนไทยเข้าใจและเอ่อเปิดใจรับเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วเราควรจะทำยังไงดีครับ ข้อมูลมันชี้ไปทางไหนบ้าง
ค่ะ หัวใจสำคัญเลยนะ อยู่ที่วิธีเล่าเรื่องเลยค่ะ คือแทนที่เราจะไปใช้ศัพท์การเงินยากๆ ชวนงง ลองเปลี่ยนมาใช้อะไรที่มันใกล้ตัวดีกว่า อย่างเช่น เปรียบเทียบการกระจายการลงทุนเหมือน เหมือนเราปลูกพืชหลาย ๆ อย่างในสวน ไม่ใช่ปลูกข้าวอย่างเดียว ถ้าเจอแล้งก็แย่เลย
อ่าฮะฮะฮะ เห็นภาพเลยครับ
หรือเล่าเป็นเรื่องคนจริงๆ อย่างสมมติมีป้าสมศรีเป็นแม่ค้า ค่อยๆ เก็บเงินซื้อที่ดินเล็กๆ ลงทุนไปเรื่อยๆ จนมันงอกเงย หรือเทียบกับน้องต้น พนักงานเงินเดือน ที่อาจจะพลาดเพราะโลภอยากรวยทางลัดไปหน่อย คือพอเล่าแบบนี้มันจะมันจะเห็นภาพชัดกว่าเข้าใจง่ายกว่า โดยเฉพาะกับคนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องเงินมาก่อน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือต้องเข้าใจวัฒนธรรมเราด้วย อย่างเรื่องการช่วยเหลือกันในครอบครัว ส่งเงินกลับบ้าน หรือการกู้ยืมกันในหมู่ญาติเพื่อนฝูง
ครับ อันนั้นเป็นเรื่องปกติเลย
ใช่ค่ะ เราจะไปบอกให้เลิกทำเลยก็ไม่ได้ แต่ต้องเสนอทางออกที่มันเอ่อสมดุล คือชี้ให้เห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงมันอยู่ข้างในนะ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอกที่เราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาสร้าง
เหมือนหาจุดลงตัวระหว่างค่านิยมเดิม กับการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองจริง ๆ นะครับ แล้วอีกเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ เลยในสังคมเรา คือการผลักดันให้คนกล้า กล้าเสี่ยงมากขึ้น กล้าลงทุนหรือลองทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะสวนทางกับความคิดเดิม ๆ ที่ว่า งานประจำนี่แหละ มั่นคงสุดแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ หนังสือเขาจะเน้นเรื่องความเสี่ยงที่คำนวณได้นะคะ ไม่ใช่เสี่ยงแบบเอ่อสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็เรื่องการเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ยสำคัญมากสำหรับบริบทไทย เราอาจจะต้องค่อยๆ ปรับมุมมองเรื่องความเสี่ยงใหม่ ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วมันจัดการได้นะ อาจจะเริ่มจากน้อยๆ ก่อน ลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ กระจายความเสี่ยงออกไป แล้วก็ลองยกตัวอย่างคนที่เขาเคยล้มเหลว แต่ก็ลุกขึ้นมาสำเร็จได้จริง ๆ ให้ดู
เพื่อให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป
ใช่ค่ะ ทำให้เห็นว่าการลงทุนหรือทำธุรกิจเนี่ย มันก็คือการสร้างความมั่นคงอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจจะยั่งยืนกว่าในระยะยาวก็ได้นะ เทียบกับการมีรายได้ทางเดียว
ครับ เหมือนเทียนความคิดว่าความมั่นคงไม่ได้มาจากแค่เงินเดือนอย่างเดียว แต่มาจากการสร้างเอ่อแหล่งรายได้ให้มันหลาย ๆ ขึ้น สรุปแล้วการจะนำบทเรียนจากพ่อรวยสอนลูกมาใช้จริงในบริบทไทยเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่แปลตรงตัวเลย แต่ต้องการการปรับทั้งเนื้อหาวิธีการสื่อสาร ให้มันเข้ากับวัฒนธรรม ความเชื่อ แล้วก็ปัญหาการเงินเฉพาะของคนไทยเราจริง ๆ ต้องเน้นให้เข้าใจง่าย สร้างความเชื่อมั่นว่า เออ มันทำได้จริงนะ แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันให้ได้
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี้ยมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ชวนให้เก็บไปคิดต่อนะคะ ว่าในสังคมที่ให้คุณค่ากับเรื่องหน้าตา แล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวมากๆอย่างบ้านเราเนี่ย นิยามของคำว่าความสำเร็จทางการเงินที่แท้จริงของเรา มันควรจะเป็นแบบไหนกันแน่ จะเป็นภาพลักษณ์ที่เราแสดงออกให้คนอื่นเห็น หรือจริง ๆ แล้วมันคือความรู้สึกมั่นคงจากข้างในที่เราสร้างขึ้นมาเอง แล้วเราจะหาสมดุลระหว่างการดูแลครอบครัวตามค่านิยมที่เรามี กับการสร้างอิสรภาพทางการเงินส่วนตัวของเราเองได้ยังไง